ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดชายกระโปรงให้หนูๆนะคะ ทีนี้อันนี้คือซับค่ะ อันนี้คือความยาวออก4 นิ้วค่ะ พอตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วแล้วนำไปโพ้งนะคะ พอตัดออกแล้วนำไปโพ้ง ทั้งข้างในค่ะ ซับนะคะ ความยาวให้ลดหลั่นกันนะคะ มาค่ะทีนี้จำพามาเย็บแล้วก็ประกอบคืนนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa จะแชร์ไอเดียนะคะ ชัดไหมเอ่ย บึ๊บนี่ แล้วทีนี้ก็จะมาเย็บ อันนี้เย็บชายขึ้นนะคะ บึ๊บ นิ้วหนึ่งนะคะ ส้มซ่าจะเย็บนิ้วหนึ่ง ตัดออกแล้วก็เหลือไว้ชายเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้มาจับตรงนี้นะคะ โน้ตไว้นะคะ เพราะว่าชายจะต้องเท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ ข้างในนี้นะคะ พอเราเย็บข้างนอกแล้วทีนี้เรามาดูซับข้างใน มาดูซับข้างในว่าเราจะแหวกเท่าไหร่ ช่างซ่าจะแหวก5 นิ้ว อันนี้เราต้องแหวกชายขึ้นอีกนะคะ เห็นไหมคะ พอได้จำนวนของเราก็แซกไว้เลยค่ะไม่ให้มันเลื่อนมากกว่านี้ เนี่ยค่ะ พอเราล็อกไว้แล้วนะคะเท่าที่เราล็อกแล้วแล้วทีนี้เราก็ขีบค่ะขีบ เนี่ยค่ะ ขีบให้ผ้าแหวกออกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ จับผ้าดูว่าระดับไหน เนี่ยค่ะ ซับกับไอ้นี้นะคะ ดูทันไหมเอ่ย คือทำให้ซับติดกันอย่างนี้นะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ จับกระโปรงให้ตรงพอดีนะคะอย่าดึงอย่ารั้งนะคะ กลับมาด้านในค่ะ เทคนิค เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวกระโปรงนะคะ จับให้เสมอนะคะ เรารื้อยังไงเราก็แกะอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราจะเย็บติดกันทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ แล้วเราก็มากิบไอ้นี่เหมือนกัน เราก็กรีดซับนะคะ ทีเนี้ย เนี่ยค่ะ กรีดให้เหมือนตัวนอกตัวในเกล็ดนะคะ เสมอกัน ปึ๊บ นี่ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บตามรอย ปึ๊บ เนี่ย เราก็จะเย็บตามรอยนะคะ ทีเนี้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือรอยเดิมยังไงเราก็เก็บคืนอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้อย่างนี้นะคะ คือรอยเดิมเขายังไงก็ให้เก็บคืนสภาพเดิมของเขาอย่างนั้นนะคะ เราตัดชายขึ้นเราก็ต้องขยับขึ้นหมดนะคะ ขยับขึ้นหมดเลยทั้งซับทั้งไอ้นี่นะคะ ทั้งซับทั้ง ซับทั้งชายอะค่ะ ตัดให้หมดค่ะ ตัดให้เท่าๆกัน เนี่ย นี่ อันนี้เป็นผ้าชับเฉยๆนะคะ แล้วเราก็รีดลงค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราก็จะได้ original ของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไปรีดลง ตรงแหวกนี่ ต้องทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงแหวกเนี่ยต้องทำเหมือนเดิมนะคะ original เขาไปลายไหนก็ไปกับเขานะคะ เพิ่มความสั้น เนี่ยค่ะ อันนี้คือแหวกข้างให้ลูกค้านะคะ แล้วก็รีดลง ก็จะได้ ชุดสวยให้สาวน้อยไฮโซแล้วค่ะ นี่ไงคะ pattern ใหม่นะคะ แล้วไปรีดลง เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ตัดชาย เนี่ยค่ะ แต่อย่าลืม แหวกอันนี้นะคะ ความสั้นเนี่ยค่ะ นี่คือสไตล์การตัดกระโปรงคืน ให้สาวๆนะคะ ได้ใส่เฉิดฉายในงานราตรีหรือทำงานออฟฟิศนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ สวยไหมคะ เนี่ยเห็นไหม ชุดคุณน้องเขา เดี๋ยวช่างซ่าจะรีดอีกหน่อยนึงนะคะ